ครับผมมาแล้วครับนะอัลติสครับ 1.8 e-sport นะ ปี 2017 ครับ ไมล์ 200,000 นะ ไมล์ 200,000 ทำอะไรเครื่องตัวนี้ไม่ได้ครับ บอกเลยว่าสวยสุดนะ คันสีขาวครับ ใครตามหา 1.8 นะ ต้องคันนี้ครับนะ ด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะ สภาพสวยๆเลยไม่มีชนหนักมาแน่นอนแบบ daytime running แบบ gliding สวยๆครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ชุดแต่งครับสเกิร์ตรอบคันนะ พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังสวยๆครับ พร้อมกับยางครับมิชลินนะปี 2022 ล้อแม็กขอบ 17 สวยๆครับ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทแน่นอน ภายในครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ เป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปครับด้านหน้านี้เบาะแน่นๆนะ พร้อมกับคอนโซลสวยๆครับ สภาพนางฟ้านะพวงมาลัย multifunction ครับ คันนี้ครับสามารถฟรีดาวน์นะ 84 งวดนะ ผ่อนอยู่ที่ 7,200 นะ เท่า Vios เลย ใครตามหาคันนี้อยู่รีบๆเลยครับ คันสีขาวนวลๆแบบนี้นะ สวยๆครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนี้ไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์นะ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอครับนะ คือ Altis ครับ 1.8 ตัว e-sport นะ คันหายากอีกคันหนึ่งเลย เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเอกชนครับ จากบริษัทโลตัสประเทศไทยเลยนะ คันนี้สวยๆครับนะ คันนี้ครับเป็นรถปี 2017 ครับนะ เป็น Altis 1.8 ตัว e-sport ปี 2017 นะ ไมล์ 200,000 ครับ แต่ 200,000 นี้ทำอะไรเครื่อง Altis ไม่ได้อยู่แล้ว เป็นเครื่องที่อึดถึกทนมากครับ คันนี้ครับนะ ราคาที่ 429,000 นะ ราคาถูกมากนะ กับสภาพรถสวยๆแบบนี้นะ สวยๆครับ ราคาบอกเลยว่าโดนใจสุดนะ แล้วก็ราคาผ่อนนี้อยู่ที่ 7,200 ครับ 84 งวดนะ สามารถฟรีดาวน์ได้ ยอดจัดนี้จัดเต็มแน่นอนล้นๆเลยนะ ยอดจัดนี้ล้นๆเลย มันเลยเป็นโจทย์ฟรีดาวน์ได้ลองปรึกษาเคสผมได้นะว่าพี่ผมสามารถฟรีดาวน์ได้ไหม หรือผมทำอาชีพนี้ผมสามารถออกรถได้ไหมนะ รีบติดต่อหาผมเลยนะ แมนน้อยเพชรยนต์ครับนะจริงใจที่สุดแล้วครับ ไม่มีแบบว่า ทิ้งเคสให้คนอื่นทำนะ ดูแลเคสเองจนจบขบวนการนะ ลูกค้ากับผมก็ ต่างจังหวัดนะ ต่างจังหวัดไม่เห็นรถตัวจริง ให้ผมถ่ายคลิปให้ดูคลิปก็เหมือนกับมาดูรถเองเลย ก็รีบติดต่อหาผมเลยนะ คันนี้สวยๆครับนะ เรามีบริการฝากเซ็นครับนะ ถึงหน้าบ้านเลยครับนะ บริการฝากเซ็นถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านครับ ทั่วประเทศนะ ผมส่งมาแล้วครับ เหนือออกตกใต้นะ ผมส่งมาหมดแล้วนะ รีบติดต่อหาผมเลยครับนะ อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้สบายๆมาก เรามีทีมไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับนะ แล้วก็ด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็แบบ gliding นะ เป็น daytime running ครับเห็นไหม gliding ตรงนี้สวยๆครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้ว ไฟเลี้ยวเป็น multi-reflector หลอดไฮโดรเจนครับ ด้านหน้าสันเหลี่ยมของฝากระโปรงนี้คมๆครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะ อยู่ในสภาพดีเลย แล้วก็ป้ายทะเบียนครับนะ 8101 ครับ101นะใครเป็นคน101ครับต้องคันนี้นะมาเลยครับทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคันนี้ตอบโจทย์สุดครับสวยๆนะด้านหน้าไม่มีชนหนักแน่นอนผมการันตีได้นะเพราะที่นี่คัดรถเกรด A เพื่อ FC อยู่แล้วครับนะที่นี่คัดรถเกรด A ซื้อไปแล้วไม่ต้องเอาไปลุ้นครับว่าเอาไปซ่อมนะเอาไปใช้งานยาวๆเอาไปใช้งานยาวๆเลยที่นี่นะเพชรยนต์ครับ1ใน 9 ของประเทศนะเราไม่ใช่เต็นท์เล็กๆครับที่ว่าไปเอารถเกรด C เกรด B เอามาซ่อมแล้วขายให้ลูกค้านะเสียลูกค้าเลย เราไม่ทำแน่นอนครับที่นี่ครับ warranty ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะเรื่องพวกนี้ ลืมไปได้เลยครับที่เพชรยนต์นะเราจริงใจที่สุดแล้วนะผมก็จริงใจด้วยผมนี่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะแมนน้อยจำชื่อนี้ไว้ครับนะสามารถติดต่อหาผมได้หรือใคร walk in มาหรือติดต่อหาผมได้เลยนะมาพร้อมกับยางครับมิชลินครับปี 2022 ครับนะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 สวยๆครับมาในขนาดยางครับ 215/45 นะ ZR17 ครับนะ เป็นแม็ก สภาพแม็กครับสวยๆนะไม่มีรอยเปลี่ยนฟุตบาทเลยเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วนะอันนี้ก็ให้ดูยางก่อนครับนะนี่ยางปี 2022 ครับนะ ผลิตสัปดาห์ที่ 36 ครับปี 2022 นะอันนี้เขาก็มีมาให้เหมือนกันสภาพสวยๆเลย ส่วนใครอยากดูวิธีนะว่ายางนี้ทำยังไงดูยังไงนะผมมีคลิป กลับไปดูย้อนหลังได้นะผมทำคลิปเจาะลึกเรื่องยางเลยสามารถดู พื้นฐานเบสิกได้ง่ายๆเลยนะแล้วก็มาพร้อมกับกระจกครับพับข้างนะกระจกพับข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วอยู่ในสภาพดีครับมือจับครับเป็นโครเมียมนะ เป็นโครเมียมสวยๆเลยตรงนี้ครับโครเมียมแท้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะพร้อมกับกระจกครับนะ ตีตา toyota มาเป็นกระจกแท้จากโรงงาน toyota ครับไม่ใช่กระจกเทียบเชียงกงมาแน่นอนครับสเกิร์ตด้านล่างครับสเกิร์ตด้านข้างนะสองฝั่งนี้สภาพสวยๆครับล้อแม็กสวยๆนะให้ดูก่อนครับภายในซุ้มล้อนะนี่คือล้อด้านหลังครับ ฝั่งซ้ายครับนะนี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เรายังไม่ได้เก็บแต่ ผมรับรองได้ว่าผมเก็บงานนี้ สบายๆอยู่แล้วนะ ด้านหลังครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์ครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะ รอบด้วยโลโก้ครับนะของ Toyota ครับแล้วก็ไฟด้านหลังนี้สีไม่แตกไม่ลอกนะโคมไฟนี้ ของแท้ครับโครเมียม โครเมียมซ่อนอยู่ภายในนะแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นแบบ lining สวยๆเลยพร้อมกับคำว่า e-sport ครับนะด้านหลังมาพร้อมกับ Corolla ครับ Altis นะด้านล่าง 1.8 S มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็สเกิร์ตครับนะด้านหลังครับตรงนี้เป็นลาย Kevlar ลาย Kevlar สวยๆนะ ไม่มีรอยถลอกเลยตรงนี้ นะ สภาพสวยๆ ตัวท่อสวยๆ ภายในซุ้ม ด้านล่างครับ นะให้ดูก่อน คันนี้ฟรีดาวน์ครับ84งวดนะผ่อน 7,200 สบายๆเลยครับ ฝั่งขวาให้ดูก่อนสันเหลี่ยมครับคมๆนะแล้วก็ความเงาของเขานี่เงาสุดๆเลยใครตามหาขับรถสไตล์ผู้บริหารนะต้องคันนี้ครับนะเอาไปใช้งานยาวๆไปเลยครับนะคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ยอดจัดล้นอยู่แล้วคันนี้นะอัลติสผมบอกเลยว่าอัลติสนะ เก๋งถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะอัลติสยอดจัดล้นอยู่แล้ว เลยเป็นโจทย์ฟรีดาวน์ให้ลูกค้าได้นะรีบๆเลยครับนะภายในครับสวยๆนะแต่เราก่อนไปดูภายในครับมาดูคาน A ก่อนคาน A ครับสภาพหัวน็อตนี้ คมกริบครับบานพับบนบานพับล่างนะอยู่ในสภาพดีปกติเลย ให้ดูก่อน นะ คาน B หัวน็อตนี่ไม่เคยโดนมาแจแตะมาแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย นี่นะ แกะยากนิดนึง แกะตรงนี้ดีกว่า นี่ นะ ขออภัย FC ขออภัย FC เมื่อกี้กระแทกกล้องนิดนึงนะ สีนะ ไม่กลิกเลย ไม่กลิกเลย แต่เราต้องปิดนานๆจะเปิดให้ลูกค้าดูคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนแล้วก็สภาพของคอนโซลครับนะ สภาพของคอนโซลครับไม่มีรอยของแดดเลียมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะผมขออนุญาตเข้าไปภายในรถนะจะได้สตาร์ทรถให้ได้ดูครับ Energy Start เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้นะพร้อมกับครับกระจกพับข้างปรับไฟฟ้านะอยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน เข้ามาในตัวรถครับเหยียบเบรกครับกดปุ่ม push start เสียงเครื่องแน่นๆนะเสียงเครื่องแน่นๆนะคันนี้ครับตอบโจทย์สุดแล้วนะเพราะว่าราคาผ่อนเท่า วีออสตัวไฮเลย ผมขออนุญาตเช็ดเหงื่อขออภัย FC นะ ข้างนอกร้อนมาก แป๊บหนึ่งครับนะ หน้าปัดครับแสดงอยู่ที่ 207,441 ครับนะไม่มา 200,000 ผมก็ขาย 200,000 ครับ ไม่มา 40,000 ผมก็ขาย 40,000 นะ ที่นี่ครับรับวารันตีได้เลยว่าไม่มีกอไม้ครับอย่างเช่นคันนี้นะไม้ 200,000 มาผมก็ขาย 200,000 นะ ที่เพชรยนต์ไม่มีกอไม้แน่นอน เราติด1 ใน 9 ของประเทศนะเราไม่เอาชื่อเสียงมาทิ้งแน่นอนผมรับประกันได้แล้วก็พวงมาลัยนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นได้นะตัวเครื่องเล่นครับผมไม่ขออนุญาตเปิดเสียงให้ดูนะเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เพลงครับนะ เครื่องเล่นอยู่ในสภาพดีแล้วก็คอนโซลตรงกลางครับนะสภาพแจ่มๆมีโหมดสปอร์ตให้เรียบร้อยแล้วสามารถกดใช้งานได้ปกติเลยเห็นไหมคำว่าสปอร์ตครับนะสามารถใช้งานได้ปกติเลยเบรกมือผมขออนุญาตดึงให้ฟัง เสียงแน่นๆครับแล้วก็ตัวที่พักแขนครับเป็นแบบ2ชั้นนะเก็บของได้2ชั้นตรงนี้ก็สามารถวางบัตรวางเหรียญได้สภาพของหลังคา ไม่มีรอยยันมหาอุดนะสภาพสวยๆครับตัวเบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปครับนะตรงนี้เป็นปีกเข้ารูปสวยๆเลยเบาะนี้แน่นๆนี่คือสภาพของรถที่เอามาแล้วล้างแล้วขายเลยนะ เราคัดรถมาอย่างนี้จริงๆนี่คือรถเกรด A ครับไม่ต้องเอามาทำอะไรเยอะนะคันนี้ ตอบโจทย์สุดแล้วครับนะช่วงล่างนี้ผมขับมารีวิวเนี่ยบอกเลยว่าแน่นๆนิ่มๆนะ ต้องคันนี้เลยนะสภาพสวยๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะ ครับ มาในส่วนของห้องผู้โดยสารนะ นี่ครับรถสไตล์ผู้บริหารนะขับแล้วดูหรูหรานะ ดูหรูหรา เพิ่มฐานะตัวเองยิ่งขึ้นครับฤดูนี้เป็นฤดูร้อนนะฤดูหน้าฤดูฝนแล้วรีบๆเลยครับนะ เขามีพรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะพรมยางครับนะ สภาพสวยๆเลยด้านหลังครับไม่มีรอยของแดดเลีย ตอบโจทย์สุดแล้วคานบี อยู่ในสภาพดีครับนะทั้งสองฝั่งเลย แต่ฝั่งนู้นผมไม่ได้ถ่ายดูนะเพราะว่าต้องไปไวๆหน่อยแต่ผมรับประกันได้ว่าที่นี่คันรถเกรด A อยู่แล้วลูกค้ามาถึงแล้วลูกค้าสมมติเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ที่นี่เซลล์ 30-40 คนครับนะ ทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมด ทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมด ถ้าลูกค้ากังวลเรื่องเงินจองนะเงินจองเป็นเงินอะไรนะ เป็นการล็อกสิทธิ์ของตัวท่านนะที่เพชรยนต์ครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะผมคืนให้ เต็มจำนวนนะเต็มจำนวนเลยแล้วก็อะไร แล้วก็มาดูตัวจริงแล้วไม่ชอบคันนี้ สามารถเปลี่ยนคันได้หรือไม่ชอบคันนี้ไม่ชอบคันไหนๆรับเงินคืนกลับบ้านเต็มจำนวนครับเราไม่ใช่เต็นท์เล็กมายึดเงินจองลูกค้านะ 5,000 6,000 มายึดนะไม่มีครับที่นี่ที่เพชรยนต์นะไม่มีผมการันตีได้เลยด้านหลังครับสปอยเลอร์มีไฟดวงที่3เมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วนะเรื่องเงินจองเซลล์ 30-40 คนครับทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดนะเงื่อนไขไฟแนนซ์เดียวกันหมดของแถมเหมือนกันหมด ของแถมเหมือนกันหมดนะ รีบติดต่อหาผมเลยครับนะแล้วก็ตัวร่องการใช้งานครับมีการใช้งานสภาพดีปกตินะไม่มีชนหนักมาแน่นอนตัวขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับแล้วก็ตัวหัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่ง ท่อเฟกเก็บสายไฟตัวพลาสติกไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวพลาสติกครับแล้วก็ ด้านหลังครับมาพร้อมกับถาดให้แล้วนะเขียนคำว่า corolla ครับเป็นถาดรองมาให้เรียบร้อยนะผมขออนุญาตเปิดให้ดู ตัว S กับตัว E Sport นะจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยครับนะของล้ออะไหล่ครับอยู่ในสภาพดีเหมือนกันเป็นยางมิชลินเหมือนกันน่าจะเป็นล็อตเดียวกันนะกับตัวยางที่ใส่อยู่แล้วก็ชุดแม่แรงครับอุปกรณ์ถอดล้ออยู่ครบปกตินะกันรอยอยู่ในสภาพสวยๆเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับนะ มาดูรถกับผมเหมือนมาดูรถตัวจริงเลยนะตัดสินใจง่ายครับนะตัดสินใจง่าย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ว่าจะอยู่เหนืออยู่อีสานอยู่ใต้อยู่ภาคกลางอยู่อะไรเรามีบริการส่งรถสไลด์ครับไม่ต้องห่วงนะที่เพชรยนต์เอารถไปใช้งานยาวๆเลย ผมแถมฟรีให้นะผมแถมฟรีให้คันนี้กล้องหน้าหลังครับพร้อมกับ บริการฉุกเฉินนะ24 ชั่วโมงนะ W Smart ครับนะ เอาไปเลยปีหนึ่งครับ เรียกรถสไลด์เรียกรถมาจัมแบตเรียกอะไรมาได้นะตลอด 24 ชั่วโมงครับทั่วประเทศครับนะทุกพื้นที่ครับ รับประกันหมดนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะระดับแรกกันเลยดูฝากระโปรงครับนะฝากระโปรงต้องตีตา toyota มาแบบนี้นะคมๆแบบนี้เลยแล้วก็ตัวขายึดครับนะหัวน็อตนี่คมกริบอาจจะมีฝุ่นเกาะนิดหน่อยแต่บอกเลยว่าไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนเพราะว่าสันเหลี่ยมของตัวน็อตนี่คมๆนะแล้วก็สติกเกอร์ยังอยู่ครบครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสันเหลี่ยมคมๆครับตรงนี้มีร่องการใช้งานนะกลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นเคยมีการถอดฝากระโปรงไปเคาะไปทำนะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ครับสภาพสวยๆครับไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องตัวไดสตาร์ทครับเห็นยันทองแดงนะไม่มีเขม่าของแปรงถ่านแน่นอนแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปปีก่อนเดือน 11 ครับเราจะเช็คค่า CCA ให้นะในส่วนนี้แต่เกินปีครึ่งเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องรอ2 ปีแล้วก็ซุ้มโช้คนะจุดเม็ดอาร์คจุดไรอยู่ครบนะปกติเลยทั้ง2ฝั่งครับนะการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติครับสภาพนี้สวยๆนะ นี่ให้ดูเต็มๆเลยชัดๆไปเลยกล้องผมนะแล้วก็คานด้านหน้าครับไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมครับหัวน็อตนี่คมกริบทั้ง2ฝั่งผมรับประกันได้ครับนะ สภาพสวยๆหม้อน้ำตัวคีบไม่ล้มครับหม้อน้ำใหญ่มากแล้วก็เครื่องตัวนี้นะเป็นเครื่อง VVT-i ครับเป็นเครื่องที่ทนที่สุดแล้วนะ ของ Toyota นะบล็อกตัวนี้ทำมา10 กว่าปีแล้วบล็อกตัวนี้ทำมา10 กว่าปีแล้ว Toyota ไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่าทนมาก เพราะว่าทนมากนะไม่200,000จึงทำอะไรเครื่องตัวนี้ไม่ได้4 สูบ 16 วาล์วครับเครื่องเบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะบอกเลยว่าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปสืบนะโคตรประหยัดครับนะ โคตรประหยัดเลย สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยครับ MN Racing ครับอัลติสมือ2นี่ก็เป็นช่องใหม่ของผมนะเอาช่อง ไม่ใหม่หรอกเก่าแล้วแหละประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วช่องนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะผมครับแมนน้อยเพชรยนต์ก็ สวัสดีครับ